สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็กินมาทำมานี่กินกันเนาะทุกคน ไอ้แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานเนาะทุกคน มาทำแกงเขียวหวานกินกับขนมเส้นเนาะทุกคนเนาะ ไอ้กะทิเป็นกระป๋องเนาะทุกคน นี่เราก็จะเอาหัวกะทิเลยทุกคนนี่ข้นๆเลยนี่ นี่กะทิข้นๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเขียวหวานเนาะทุกคนนี่เป็นกระปุก อยู่ต่างประเทศเขาใส่แบบนี้ทุกคน นี่แบบนี้ก็จะมีถุงอย่างนี้ ใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็น้ำพริกเนาะทุกคน พริกแกงเขียวหวาน นี่แค่นี้พอทุกคน มาเคี่ยวเนาะทุกคน เคี่ยวให้พริกหอมๆเนาะทุกคน เคี่ยวจนว่ากะทิแตกมันเนาะทุกคนนี่ หอมๆ นี่เราก็จะมีไก่ทุกคนนี่ ไก่ที่เราซับไว้ ใส่ลงไป ทุกคนเราจะเติมรสดีไปหน่อยนึง เพื่อรสชาติเข้มข้นเนาะทุกคนเนาะ แล้วกินล้วนไก่หน่อยนึงเนาะทุกคน หลังจากล้วนไก่แล้วแล้วเราก็ใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปเลยกะทิข้นๆทุกคนนู่น กะทิข้นๆอืม เติมน้ำต้ม นี่แกงเขียวหวานเรา รอเดือดเราจักหน่อยยังค่อยมาปรุงรสเนาะทุกคน หลังจากแกงแล้วเดือดแล้วเนาะทุกคน แล้วก็จะมาเติมเติมน้ำตาล อันนี้จะเติมน้ำตาลทรายเนาะทุกคนจะออกแบบหวานหน่อยนึง แล้วก็เค็มตามเนาะทุกคน ใส่ชูรส จักหน่อยเนาะทุกคน จะซิมดูรสก่อนทุกคนเพราะว่าเป็นเอ่อ กะทิกระป๋องจะออกรสเค็มหน่อยนึงเนาะอย่าเฝ้าเติมเกลือ นั่นรสชาติได้แล้วปรุงง่าย อืม หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บใบเอ่อนี่ทุกคนนี่ โหระพา นี่โหระพาเราก็จะมีนี่เลย อยู่บ้านเนาะทุกคน ใส่ใบโหระพานี่ ทุกคนเก็บเอานี่ นี่ทุกคน อืมแซ่บทุกคนเลย นี่น้ำแกง แล้วเราก็ใส่มะเขือเลยทุกคนนี่ แล้วเราก็จะรอหม้อเดือดอีกหน่อยนึงเนาะทุกคน นี่เติมน้ำปลาเพื่อรสชาติหอม หอมกลิ่นน้ำปลาหน่อยนึงทุกคน รสชาติก็สิออกแบบว่ากินกินเอ่อพริกแกงเขียวหวาน ออกรสหวานนิดนึงแล้วก็เค็มตามนิดนึงเนาะทุกคนแกงเขียวหวานเนาะ นี่ทุกคน เรามาดูว่ามะเขือเราสุกได้ที่ยังเนาะ อันนี้เป็นมะเขือแหล่เนาะสีมันก็เลยเป็นแบบนี้ทุกคน มะเขือแหล่ทุกคน คือบ่คือมะเขือเปราะบ้านเราเนาะ หลังจากได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไป ปิดไฟเลยทุกคน รสชาติก็ได้ที่แล้ว นี่เราก็จะปิดไฟเลยทุกคน แกงเราก็จะออกมาประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ นี่ทุกคน หลังจากแกงเขียวหวานแล้วก็สุกแล้วเนาะทุกคนนี่ แล้วเราจะมากินกับขนมเส้นเนาะทุกคนนี่ขนมเส้นแล้ว นี่แล้วก็นี่มีผักเคียงเนาะทุกคน ผักกาดดอง แตงกวาผักซี แล้วแต่ใครมักอะไรเนาะทุกคน นี่เราก็จะมาตักราดเลยทุกคน ตักแกงเขียวหวานราดเนาะ นี่ทุกคน น้ำเยิ้มๆจักหน่อยเนาะนี่ นี่ทุกคน